ภาพดีแข็งแรงนะออกกำลังกายด้วยนะแล้วคุณจะหลงรักร่างกายของคุณเองนะฮะครูบอลก็มาให้เทคนิคเนาะว่ากินเจอย่างไรให้ร่างกายไม่พังหุ่นดีด้วยนะครับ สวัสดีครับครูบอลนะครับนะฮะวันนี้ครูบอลก็มาอีกแล้วนะฮะกับเทศกาลที่ทุกคนน่าจะรอคอยอยู่เย่ นะ นะก็คือเทศกาลกินเจจริงๆแล้วเนี่ยครูก็ตั้งตาตั้งหน้าตั้งตารอเทศกาลกินเจทุกๆปีเนาะจริงๆไม่ได้มีอะไรเพราะว่าของเจขายเยอะดีแล้วครูเป็นคนที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยกินเนื้อสัตว์อยู่แล้วแล้วเวลามันเป็นกินเจหรือเป็นพวก vegan festival เนี่ยครูก็ดีใจมากๆเลยนะฮะซึ่งปีนี้เนี่ยครูมาทำคลิปที่ชื่อว่ากินเจอย่างไรสิบวันนี้นะฮะไม่พังไม่ไม่เละไม่แบบไม่เสียรูปร่างนะเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าการกินเจอะนะจริงๆกินเจเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยนะแต่ว่าทุกคนน่ะเวลาที่กินเจปุ๊บทุกคนจะบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าน้ำหนักขึ้นนะฮะสาเหตุที่เป็นเพราะว่าน้ำหนักขึ้นเพราะว่าเวลาที่เรากินเจฮะทุกคนนะแน่นอนว่าอาหารเจเนี่ยเวลาที่เขาไม่ใส่เนื้อสัตว์หรือว่าไม่ใส่น้ำปลาเนี่ยนะสิ่งที่เขาต้องเติมเข้ามาเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือพวกเครื่องเครื่องปรุงต่างๆถูกไหมฮะที่จะต้องกระหน่ำให้มันเยอะเพื่อให้รสชาติมันดีขึ้นหรือสองก็คือว่านะพอมันไม่มีเนื้อสัตว์แล้วเนี่ยเราก็ใช้น้ำมันค่อนข้างในการปรุงอาหารค่อนข้างเยอะเพื่อให้รู้สึกว่ามันแบบนะมันแล้วก็อร่อยนะเป็นอาหารที่ดีใช่ไหมฮะเวลาเรากินไปเยอะๆปุ๊บยังไม่ยังไม่รวมแบบพวกของทอดด้วยนะเพราะของทอดเนี่ยทำให้เราเนี่ยแบบว่าอ้วนมากขึ้นแต่ว่ามันอร่อยในการกินเจถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทศกาลกินเจเป็นเทศกาลที่เราจะต้องเจอกับนะเครื่องปรุงเยอะแยะมากมายน้ำมันเยอะแยะมากมายแล้วของทอดเยอะแยะมากมายเลยฮะเวลาที่กินเจทีไรแม้กระทั่งครูเองนะบางทีอดใจไม่ไหวนะก็อ้วนตลอดเวลาเลยนะแม้ว่าเราจะไม่กินเนื้อสัตว์ก็ตามแต่ว่าเราอ้วนเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยครูเอาคลิปมาฝากเอาเทคนิคดีๆสั้นๆมาฝากนะฮะว่านะเอ๊ะเราจะกินเจอย่างไรนะโดยที่ทำให้เราเนี่ยผอมแล้วก็สุขภาพดีด้วยนะก็ถือว่าแบบยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเพราะว่าอย่างการกินเจนะฮะก็คือการที่เราเนี่ยชำระล้างถูกไหมฮะทางร่างกายของเราเนาะคือหนึ่งคือ การกินเจเนี่ยคุณชำระล้างร่างกายของเราด้วยให้ร่างกายของเราสะอาดปราศจากเนื้อสัตว์นะฮะสองก็คือว่าเราชำระล้างจิตใจด้วยถูกไหมฮะทั้งทั้งข้างนอกแล้วก็ทั้งข้างในเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกินเจเป็นเทศกาลที่ถือว่าเป็นเทศกาลที่ชำระล้างทั้งข้างนอกทั้งข้างในเลยแต่ว่าทำไมถึงทำให้เราอ้วนเพราะว่าเรากินน้ำมันเยอะเกินไปเรากินของทอดเยอะเกินไปนะฮะแน่นอนว่าไขมันจากเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นไขมันที่บางครั้งเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีมีคอเลสเตอรอลค่อนข้างเยอะนะฮะนะมีโปรตีนก็จริงแต่ว่ามันเป็นโปรตีนที่ติดมากับคอเลสเตอรอลนะฮะแต่ว่าอย่างที่เรารู้ก็คือถ้าเรากินโปรตีนจากพืชเนี่ยโปรตีนจากพืชเนี่ยเขาจะมีโปรตีนโดยที่เขาไม่มีคอเลสเตอรอลถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็อยากจะชวนให้ทุกคนเนี่ยยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยคือได้ทั้งนะการชำระล้างร่างกายจิตใจ และได้ทั้งสุขภาพดีแล้วก็รูปร่างที่ดีด้วย จะมีเวลาไหนฮะทุกคนที่เหมาะกับการนะทำให้เราเนี่ย fit and firm มากเท่ากับการกินเจนะฮะซึ่งนะการกินเจเนี่ยครูก็ต้องรีบทำคลิปเลย เพราะว่าการกินเจเนี่ยอย่างครูเนี่ยเป็นคนเอ่อกินวันแรกเนี่ยวันวันที่ สิบหกนะฮะก็ไปเรื่อยๆเลย สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านะก็อาจจะไปถึง ยี่สิบหก เลยครูก็ไม่ค่อยแน่ใจบางทีเนี่ยครูนับวันเริ่มนะครูเป็นคนที่เวลากินเจทีไรนับวันเริ่มว่าเมื่อไหร่จะเริ่มเมื่อไหร่จะเริ่ม แต่ไม่นับวันเลิกครับทุกคน คือพอมาถึงวันเลิกปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะนะแบบนะเลิกแล้วหรออะไรเงี้ยคือเรานับวันเริ่มต้น แต่เราไม่ได้นับวันเริ่มเอาวันเลิกนะ อย่างกินเจปีที่ สอง ปีที่แล้วครูไปภูเก็ตมานะฮะภูเก็ตก็เป็นอะไรที่ครูแนะนำเลยว่าโหแบบไปเถอะทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนเป็นสายแบบกินเจกินอะไรอย่างนี้นะ ทุกคนก็จะได้ไปแบบ happy กับเทศกาลของเขาอะที่นะจัดแบบยิ่งใหญ่เลยแล้วครูว่าน่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกด้วยซ้ำมั้งนะเป็น vegan festival ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะฮะแล้วก็หาของกินได้เยอะมากแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะก็แต่ปีนี้ครูไม่แน่ใจว่าอ๋อสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะเพราะว่าเรามีโควิดนะ สิบเก้า ที่ระบาดอยู่นะฮะเขาก็อาจจะต้องมีอะไรจัดการเล็กน้อยเนาะอ่ะทีนี้เข้าเรื่องนิดนึงเนาะกินเจอย่างไรไม่ให้พังนะฮะอย่างแรกเลยคือทุกคนต้องรู้หลักการของครูก่อนที่ครูเคยบอกเลยคือ สอง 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 สาม ทุกคนจำได้ไหม นะให้ดูนิดนึงนะฮะสอง สอง สอง สามนะอ่ะเลื่อนกล้องให้ดูนิดนึงนะฮะอ่านะสอง สอง สอง สามเนี่ยเป็นเทคนิคที่ครูเนี่ยให้ไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วละนะก็เป็นเทคนิคในการกินที่ทำให้ทุกคนเนี่ยจำง่ายนะว่าอย่างไรนะถึงจะครบกินอาหารอย่างไรถึงจะครบกิน plant-based อย่างไรถึงจะครบนะก็ย้อนกลับไปดูได้นะฮะในคลิปที่ชื่อว่ากิน plant-based มือใหม่อย่างไรนะด้วยการใช้เทคนิค สอง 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 สาม แล้วก็ใช้งบประมาณไม่เกิน เจ็ดร้อย บาทต่อสัปดาห์นะฮะซึ่งครูก็จะเอามาเล่าให้ฟังนิดนึงว่านะเวลาเรากินเจเนี่ยอย่างแรกเลยคือที่เราต้องระวังก็คือแน่นอนว่าคุณจะต้องเอาน้ำมันออกไปนะต้องกินน้ำมันให้น้อยที่สุดทีนี้ครูบอลก็แนะนำว่านะสิ่งที่จะช่วยให้คุณเนี่ยกินเจได้อย่างอร่อยและไม่ต้องมีน้ำมันคือหม้อหม้ออบลมร้อนทุกคนนะครูเนี่ยซื้อหม้ออบลมร้อนมาแล้วครู happy มากเลยยี่ห้ออะไรก็ได้นะแล้วรู้สึกว่าแบบคืออยากกินปอเปี๊ยะใช่ไหมก็ห่อกินเองเลยเป็นปอเปี๊ยะแผ่น plant-based แล้วก็เอาไปอบในหม้ออบลมร้อนนะอยากกินมันอยากกินฟักทองบางทีก็เอาเข้าหม้ออบลมร้อนอยากจะอ๋อทำเฟรนช์ทำเฟรนช์ฟรายกินเองก็เอาเข้าหม้ออบลมร้อนคือเราสามารถที่จะทอดของทุกอย่างบนโลกนี้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยฮะทุกคนแล้วความมหัศจรรย์คือก่อนที่ครูจะซื้อหม้ออบลมร้อนนะครูคิดมาตลอดเลยว่ามันจะเหมือนไหมนะมันจะเหมือนของทอดไหมนะสรุปคือมันเหมือนทุกคนแล้วครูอ่ะคือไม่มันไม่ได้เหมือนมากขนาดนั้นน่ะแต่มันก็เหมือนน่ะมันเหมือนจนกระทั่งแบบหรือครูเป็นคนแบบลิ้นจระเข้ก็ไม่รู้นะ คือมันเหมือนจนกระทั่งครู happy กับการกินของทอดครูสามารถกินเฟรนช์ฟรายกินปอเปี๊ยะทอดกินของทอดโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันแม้แต่หยดเดียวเลยอะทุกคนแล้วมันฟินมากคือเราสามารถกินของทอดที่เราชอบได้จิ้มแบบจิ้มแบบจุกๆเลยอะอร่อยมากเลยอะแล้วแบบโหย happy อะเราไม่ต้องใช้น้ำมันเลยอย่างแรกคือคุณจะต้องหลีกเลี่ยงน้ำมันเวลาที่คุณไปร้านร้านขายของทอดแบบนี้คุณก็อาจจะซื้อแบบที่ยังไม่ได้ทอดก็ได้ฮะแล้วมาอบลมร้อนที่บ้านกินเองเนี่ยเห็นป่ะแค่นี้คุณหลีกเลี่ยงน้ำมันไปได้เยอะมากแล้วนะแล้วแบบสมมติว่าคุณอยากกินอะไรที่มันเป็นของทอดๆที่มันแบบ oily แบบน้ำมันเยอะๆอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบ cheesy cheesy oily นิดนึงอ่ะ cheesy กินไม่ได้อยู่แล้วนะอย่างแบบเจเงี้ยเราไม่กินนมอยู่แล้วเนาะก็ถ้าน้ำมันมันเยอะคุณก็อาจจะเลี่ยงด้วยการที่ว่าคุณทำเองก็ได้ นะฮะโดยที่คุณอยากสมมติอยากกินแบบหมี่เหลืองผัดคุณก็ซื้อบะหมี่เหลืองมาเลยแล้วคุณก็นะเอามาผัดกินเองโดยที่แบบว่าใส่น้ำมันให้น้อยที่สุดหรือจริงๆไม่ต้องใส่เลยก็จะอร่อยมากนะทำราดหน้ากินเองก็ได้ทำข้าวผัดกินเองก็ได้ซึ่งมันอร่อยนะโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับน้ำมันเลยนะแล้วซื้อหม้ออบลมร้อนมาเชื่อครูนะฮะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากเลยแล้วครูก็เพิ่งค้นพบและ happy มากนะนี่คือข้อที่หนึ่งเลยนะฮะว่านะให้หลีกเลี่ยงนะน้ำมันไปสองก็คือว่าเออ คุณหลีกเลี่ยงอะไรที่คุณไม่สามารถที่จะคือคือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะอย่างเช่นแบบสมมติว่าคุณไปกินเจใช่ไหมแล้วคุณไปเจอแบบว่าของปลอมที่เลียนแบบเนื้อสัตว์อย่างเงี้ยฮะบางทีอะของปลอมตรงนั้นน่ะเราไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรบ้างเงี้ยถ้าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงไปแต่ถ้าเกิดสมมติว่าโอเคเรารู้ว่ามันคืออะไรอันนี้คือทำมาจากถั่วเหลืองนะก็อาจจะกินได้ฮะแบบไม่มีปัญหาอะไรเนาะเราก็หลีกเลี่ยงแบบพวกเครื่องปรุงจัดๆนะเราเวลาไปแบบว่าร้านอาหารตามสั่งก็อาจจะ request ให้เขาแบบเออไม่ใส่น้ำมันได้ไหมหรือว่าถ้าเป็นไปได้นะหรือว่าใส่เครื่องปรุงน้อยๆได้ไหมอะไรเงี้ยนะมันก็จะไม่อ้วนถูกไหมฮะแล้วเราก็เออ happy กับการกินหรือทำเองก็ได้นะทีนี้อย่างที่สามก็คือว่าเป็นเทคนิคการกินแบบสอง สอง สอง สามทุกคนนะฮะเป็นการกินที่ทำให้เราได้สารอาหารครบถ้วนนะแล้วก็เราก็แบบว่าไม่ลืมกินอะไรไปนะฮะสองตัวแรกเนี่ยอย่างที่ครูเขียนไว้ก็คือสองผลไม้นะเวลากินเจห้ามลืมกินผลไม้เด็ดขาดนะทุกคนนะบางคนอร่อยมากจนกระทั่งลืมกินผลไม้ไปเลยนะสองผลไม้ที่คุณจะต้องกินเนี่ยนะฮะผลไม้อย่างที่หนึ่งก็คืออย่างที่มีพวกสาร anti oxidation สูงๆเนาะก็คืออาจจะเป็นพวกตระกูลเบอร์รี่ นะอาจจะเป็นแบบพวกอะไรอ่ะไทยๆเราก็ได้ฮะนะมัลเบอรี่อะไรเงี้ยนะลูกหม่อนนะทุกคนนะหรืออาจจะเป็นอ่ะบลูเบอรี่ก็จะแพงนิดนึงใช่ไหมหรือกินแบบพวก frozen ก็ได้ อย่างที่เขา freeze มาแล้วอย่างเงี้ยนะ frozen ก็เป็นพวกแบบบลูเบอรี่ frozen นะเอ่ออะไรอ่ะราสเบอรี่ frozen พวกนี้ราคาไม่แพงมากแล้วก็สารอาหารค่อนข้างอยู่ครบนะฮะเพราะว่าเขาใช้วิธีการในการทำให้มันเย็นอย่างรวดเร็วเลยสารอาหารมันก็จะถูกกักเก็บเอาไว้แบบค่อนข้างครบเลย แล้วก็มีสารอะไรที่ดีๆเยอะมากนะหรือว่าครูแนะนำถ้าใครกินได้นะมะขามป้อมมะขามป้อมเป็นอะไรที่ anti oxidation สูงมาก แล้วก็ทำให้คุณแบบได้รับแบบนะสารต่างๆ เข้าไปเยอะแยะมากมายจริงๆ ผลไม้ไทยกูจะบอกว่ามัน Amazing มากนะทุกคนนะผลไม้ไทยเป็นผลไม้ที่ สารแบบ anti oxidation ค่อนข้างสูงนะฮะแล้วก็มีประโยชน์มากด้วยนะแล้วก็ สอง ผลไม้ใช่ไหมหนึ่งคือกลุ่มพวกตระกูลที่ anti oxidation สูงสูงกลุ่มที่ สอง คือคุณอยากกินอะไรคุณกินเข้าไปเลย อาจจะเป็นพวกมะละกอ อาจจะเป็นพวกกล้วยดีมากเลยนะหรือว่าอาจจะเป็นพวกอะไรล่ะนะผลไม้ทุกอย่างที่คุณอยากกินนะนะกินเข้าไปเลยนะฮะแต่ว่าคุณก็ต้องรู้นะว่ากินแบบพอเหมาะพอควรแต่ก็ห้ามลืมกินนะฮะคุณก็จะได้สีสันที่หลากหลาย คุณกินให้มันหลากหลายสีสันก็ได้นะวันนี้คุณลองนับสีเล่นๆดูสมมติคุณกินแบบอะไรอะสตรอเบอรี่ไปแล้วเป็นสีแดง คุณก็อาจจะกินกล้วยหอมที่เป็นสีเหลือง กินราสเบอร์รี่นะที่ที่เป็นสีชมพูน่ารักน่ารัก หรือกินบลูเบอร์รี่ที่เป็นแบบสีแบบออกน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้าอะไรเงี้ย คุณก็จะได้อะไรที่มันแบบหลากสีแล้วก็สวยงามถูกไหมฮะ กินสับปะรดสีเหลืองก็ได้นะ ก็อันนี้คือ สอง ผลไม้ห้ามลืมกินนะสองเมล็ดพืชนะครูก็เรียกเมล็ดพืชไปงั้นแหละนะสองเมล็ดพืชก็คือว่า หนึ่ง คือคุณกินพวกตระกูลข้าว ข้าวทีนี้คุณมีเทคนิคคือ คุณก็เปลี่ยนให้เป็นข้าวกล้องนิดหนึ่งใช่ป่ะนะข้าวที่มันไม่ขัดสีอะฮะนะคุณก็อาจจะแบบหุงเองก็ได้ทำเป็นข้าวกล้องก็ได้นะหรือว่าเป็นพวกแบบอะไรอะข้าวโอ๊ตอย่างนี้ก็ได้นะฮะคุณก็กินข้าวหรือคุณกินแบบพวกเมล็ดพืชที่คุณเรียกเนี่ยก็คือเป็นพวกแป้งเนาะเป็นพวก starch อย่างเงี้ยก็คุณก็อาจจะกินพวกอะไรล่ะอ๋อมันฝรั่งเอาไปอบลมร้อนก็ได้นะฟักทองนะเอาต้มฟักทองกินเองก็ได้อร่อยจะตายนะฮะฟักทองไทยๆเรานี่ก็อร่อยแล้วนะนี่ฟักทองญี่ปุ่นก็จะออกเหนียวๆเนาะหรือว่ามันก็ได้ฮะพวกมันหวานนะ sweet potato อย่างเงี้ยนะก็จะอร่อยเลยนะก็กินมันหวานก็คือเป็นมันไทยก็ได้มันญี่ปุ่นก็ได้แล้วแต่นะฮะใครแบบว่าอ๋อแบบอยากจะลองกินมันแพงๆก็อาจจะเป็นแบบเบนิฮารุกะของญี่ปุ่นก็ได้ หรือว่าเป็นมันไทยเราก็ได้มันเวียดนามก็ได้อะไรก็ได้นะฮะมันก็จะทำให้เราอยู่ท้องอิ่มนะฮะคุณเห็นป่าวว่า สอง ตัวบนเนี่ยตัวบนเป็นผลไม้นะผลไม้เนี่ยเราไม่ได้กินเป็นหลักนะกินแบบเล่นๆเป็นขนมหวานเนาะแล้วก็อันละอันอันที่สองเนี่ยพวกข้าวพวกแป้งนะพวกมันพวกเผือกพวกฟักทองเนี่ยมันทำให้เราอิ่มแล้วอยู่ท้องฮะทุกคนเราไม่อ้วนด้วย ถ้าตราบใดก็ตามที่คุณไม่เอาน้ำมันราดมันลงไปนะมันจะไม่ทำให้อ้วนนะฮะแล้วก็อย่าลืมกินถั่วพวกสองถั่วนะสองถั่วเนี่ยครูขอเสริมนิดนึงอาจจะเป็นพวกเห็ดด้วย นะถั่วเนี่ยทำให้เราได้โปรตีนนะการกินเจเนี่ยทุกคนมันทำให้เราขาดโปรตีนง่ายมากๆเลยฮะแล้วก็ทำให้เราอาจจะแบบสิบวันนี้กล้ามเนื้อหายไปก็ได้เพราะเราไม่ได้กินโปรตีนแต่ว่าคุณกินพวกถั่วตระกูลถั่วเสริมเข้าไปซึ่งสองถั่วของครูเนี่ยถั่วประเภทแรกเนี่ยให้โปรตีนเยอะเลยก็คือพวกอย่างเช่นถั่วดำถั่วแดงถั่วเหลืองนะถั่วลันเตานะถั่วอะไรก็ตามคุณอยากกินถั่วอะไรนะ chickpea นะถั่วลูกไก่อะไรเงี้ยนะคุณกินเข้าไปเลยนะฮะพยายามต้มถั่วกินก็ได้หรืออาจจะเป็นพวกลูกเดือย นะฮะลูกเดือยเนี่ยอาจจัดอยู่ในเมล็ดพืชแต่ว่ามันให้โปรตีนค่อนข้างสูงเหมือนกันเนาะแล้วคุณก็กินเข้าไปคุณจะไม่ขาดโปรตีนหรือถ้าใครขี้เกียจใช่ไหมคุณก็ไปซื้อถั่วกระป๋องมาก็ได้นะแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันแช่อยู่ในน้ำเกลือคุณก็อาจจะเทน้ำเกลือออกแล้วคุณก็เอามาล้างน้ำแล้วคุณก็เอามากินมันก็จะได้น้ำเกลือในปริมาณที่มันน้อยลงนะฮะเพราะว่าอย่างบ้านเราเนี่ยจะหาถั่วกระป๋องที่มันไม่แช่ในน้ำเกลือเนี่ยมันหาค่อนข้างยากนะบางครั้งต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันก็หาไม่ค่อยได้นะอย่างครูอยู่ชลบุรีอย่างเงี้ยนะมันก็จะหายากนะถั่วที่แบบเป็นถั่วกระป๋องถั่วกระป๋องอาหาง่ายแต่ว่าไอ้ประเภทที่แบบแช่เราไม่ใส่น้ำเกลือพวกนี้ค่อนข้างหายากนะทุกคนมันก็จะมีแช่น้ำเกลือเนาะแต่ต้มเองก็จะเป็นอะไรที่ดีนะหรือว่าใครก็แบบไปซื้อหม้อต้มถั่วเหลืองมาเดี๋ยวนี้มันจะมีเครื่องปั่นนะฮะที่สามารถที่จะแบบทำถั่วทำน้ำถั่วเหลืองได้ทำน้ำถั่วได้แล้วก็ปั่นร้อนปั่นเย็นได้คุณก็ลงทุนนิดนึงก็ได้นะฮะถ้าสมมติว่าคุณสามารถที่จะซื้อได้นะหรือเอาง่ายๆคือคุณไปซื้อโปรตีนกระป๋องมากินก็ได้ฮะมันจะได้ไม่ขาดนะเดี๋ยวนี้มีหลายเจ้าหลากหลายแบรนด์เลยนะที่เขาเป็นแบบสารสกัดจากพืชล้วนๆเลยนะฮะไม่ได้มีนมไม่ได้มีอะไรที่เจกินไม่ได้นะคุณก็เอามาเลยนะฮะคำนวณเป็นสกู๊ปไปเลยตักใส่ตักใส่นะมันก็จะไม่ขาดโปรตีนแล้ววิธีการคำนวณง่ายมากครับทุกคนนะคุณก็ถามตัวเองก่อนว่าน้ำหนักตัวเองตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะสมมติทุกคนบอกว่าคุณน้ำหนักหกสิบนะหกสิบกิโลคุณควรต้องกินโปรตีนนะฮะก็คือหกสิบกรัมโปรตีนเป็นอย่างต่ำพูดง่ายๆก็คือคุณกินโปรตีนให้ได้หนึ่งกิโลกรัมต่อน้ำหนักนะต่อน้ำหนักโปรตีนนะฮะหนึ่งกรัมโปรตีนต่อหนึ่งกิโลกรัมมาพูดง่ายๆนะหนึ่งต่อหนึ่งนะสมมติคุณน้ำหนักยี่สิบนะคุณก็กินโปรตีนยี่สิบนะคุณน้ำหนักสี่สิบคุณก็กินโปรตีนสี่สิบกรัมโปรตีน คุณน้ำหนักห้าสิบกิโลคุณก็กินโปรตีนห้าสิบกรัมโปรตีนนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าคุณซื้อเป็นแบบเป็นกระป๋องมาเงี้ยถั่วแบบเขาเรียกอะไรอ่ะอ๋อเป็นแบบที่เหมือนเป็นเวย์อ่ะนะแต่ว่าเป็นโปรตีนที่เขาสกัดแล้วอาจจะเป็นจากพวก pea protein จากถั่วลันเตานะหรือว่าอาจจะเป็นพวกแบบว่าเอ่อ soy protein จากถั่วเหลืองเขาก็จะมีคำนวณให้คุณเลยว่าหนึ่งช้อนที่คุณตักมาเนี่ยได้กี่กรัมโปรตีนอาจจะเป็นสิบกรัมโปรตีนสิบห้ากรัมโปรตีนต่อหนึ่งช้อนคุณก็คำนวณไปเลยนะฮะแต่คุณอย่าลืมว่าถ้าคุณกินลูกเดือยคุณกินแบบพวกถั่วต่างๆอยู่แล้วคุณจะได้โปรตีนอยู่แล้วนะฮะซึ่งตรงนี้นะคุณสามารถไปหาข้อมูลดูได้เลยว่าพวกถั่วพวกนี้นะในหนึ่งร้อยกรัมอ่ะมันจะมีโปรตีนเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยกรัมก็คือหนึ่งขีดคุณต้มถั่วหนึ่งขีดคุณกินถั่วหนึ่งขีดเนี่ยนะคุณจะได้โปรตีนเท่าไหร่นะซึ่งค่อนข้างเยอะเลยบางทีแบบเป็นสิบอะนะหลายสิบเลยอะนะแล้วก็คุณจะได้โปรตีนยังไม่พอคุณจะได้พวกกากใยไฟเบอร์ด้วยและคุณจะไม่มีคอเลสเตอรอลเสี่ยงติดมาเลยนะฮะนะคุณก็ไม่จำเป็นต้องไปกังวลเลยเพราะว่าอาหารที่มันมาจากพืชเนี่ยมันไม่มีคอเลสเตอรอลอยู่แล้วมันไม่เหมือนกับการกินโปรตีนแบบว่าที่มาจากสัตว์นะฮะอ่ะอันนี้ก็คือพูดตามงานวิจัยเนาะพูดตาม fact ทางข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เลยนะก็สองถั่วนะถั่วแรกไปแล้วเนาะที่ครูบอกเป็นถั่วกระป๋องถั่วต้มถั่วที่สองคือพวกถั่วเมล็ดแห้งอะฮะพวกนี้อาจจะไม่ได้ให้โปรตีนเยอะมากแต่พวกนี้ให้สารสำคัญเยอะแยะมากมายเลยอย่างเช่นถั่วแอลมอนด์นะพิสตาชิโอ วอลนัทเอ่ออะไร cashew มะม่วงหิมพานต์อย่างเงี้ยนะเป็นถั่วที่คุณจะต้องกินในตระกูลที่สองนะเนี่ยเห็นไหมคุณกินสองผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ผลไม้อื่นๆนะคุณกินสองเมล็ดพืชพวกข้าวนะพวกเอ่อแป้งที่มาจากพวกหัวมันหัวเผือกนะฟักทองลูกเดือยบาเล่เห็นไหมข้าวที่แบบไม่ขัดสีนะคุณกินถั่วถั่วเมล็ดเปียกก็คือพวกที่ต้องต้มแล้วเปียกอย่างเช่นพวกถั่วแดงถั่วดำคุณกินถั่วเมล็ดแห้งอัลมอนด์พิสตาชิโอเห็นไหมฮะเนี่ยคุณกินแค่นี้เกือบครบแล้วเห็นป่ะนะต่อไปคุณกินอะไรอีกคุณกินสามผัก นะฮะสามผักในที่นี้หมายความว่าอะไรหนึ่งนะฮะก็คือเป็นผักใบเขียวทั่วไปนะคุณกินไปเลยคุณอยากกินผักใบเขียวอะไรคุณกินไปเลยหรือคุณอาจจะกินให้มันหลากหลายสีสันนะกินแบบว่านะมีสีเขียวอ่อนสีเขียวเข้มสีเขียวแก่อะไรคุณก็กินกินเข้าไปนะอ๋อคุณลืมไปถั่วเนี่ยคุณเสริมเห็ดเข้าไปด้วยก็ดีนะฮะเห็ดเนี่ยนะให้โปรตีนคุณไม่รู้ว่าคุณจะเอาเห็ดไปไว้ตรงไหนนะทุกคนนะคุณไม่รู้คุณจะเอาเห็ดไปไว้ที่ผักหรือไว้ที่ถั่วดีเพราะเขามีโปรตีนนะแต่ว่าเขาก็มีเส้นใยเยอะมากอะนะแล้วเขามีสารสำคัญที่เรียกว่าเป็นแบบเอ่อเอ่อเบต้ากลูแคนนะที่มาจากถั่วที่สำคัญมากคุณสามารถกินได้หมดเลยนะเห็ดหอมเห็ดนางฟ้าเห็ดอะไรอะยามาบูชิตาเกะไมตาเกะอะไรคุณอยากกินอะไรคุณกินเข้าไปเลยนะเห็ดฟางอะไรเงี้ยนะดีหมดเลยฮะแล้วก็มีโปรตีนด้วยแล้วก็มีเส้นใยไฟเบอร์ด้วยนะคุณเสริมเข้าไปเลยนะซึ่งเอ่อเห็ดเนี่ยเขาก็จะค่อมอยู่ตรงนี้เนาะอ่ะมาผักต่อเมื่อกี้ผักอะไรก็ได้คุณเลือกกินไปเลยนะฮะเป็นผักแบบคุณก็กินแบบสดบ้างก็ได้นะคุณกินต้มบ้างก็ได้ไม่ใช่คุณกินแบบโหสดอย่างเดียวหรือต้มอย่างเดียวมันก็ไม่ดีนะคุณก็สลับสลับกันเอาให้มันมี balance ในร่างกายเรานะผักอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่ครูเคยบอกไปแล้วอย่างเช่นพวกตระกูลบรอกโคลีนะฮะแล้วก็ตระกูลกะหล่ำนะฮะบรอกโคลีก็ได้กะหล่ำก็ได้นะกะหล่ำดอกนะอ๋อเดี๋ยวครูพูดไม่ชัดนะเดี๋ยวคุณไปกินกะหล่ำปลีอะไรเงี้ยอ๋อบรอกโคลีหรือกะหล่ำกะหล่ำดอกนะมันก็จะให้สารสำคัญนะ sulforaphane นะฮะซึ่งช่วยในการแบบโอ้หลายอย่างนะที่ครูบอกไปแล้วเนาะก็ sulforaphane เป็นสารสำคัญที่จะได้ในพวกแบบว่าอ๋ออาจจะเป็นบรอกโคลีหรือกะหล่ำดอกนะคุณก็เอามาต้มกินนะคุณก็หั่นไว้ก่อนแล้วคุณก็ทิ้งเอาไว้สักประมาณแบบนะหลายๆนาทีแล้วคุณค่อยเอามาต้มนะฮะเป็นเทคนิคเนาะแล้วคุณก็จะได้ sulforaphane ในลักษณะที่ค่อนข้างดีมากๆเลยแล้วคุณก็กินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปนะก็ไม่ต้องกินเยอะมากก็ได้ก็สลับสลับไปนะฮะแล้วก็ ผักอีกอย่างหนึ่งที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเนาะก็คือคุณกินเห็ดนะเห็ดเนี่ยนะจัดอยู่ในผักก็ได้อ่ะนะก็จะเป็นอะไรที่คุณได้เส้นใยด้วยได้โปรตีนด้วยถูกไหมฮะนะทีนี้เอ่ออีกอย่างหนึ่งที่ครูอยากเสริมเข้าไปก็คืออาจจะเป็นพวกผักแบบพวกอะไรอะขมิ้นขิงนะฮะซึ่งขมิ้นเนี่ยเวลาที่คุณกินเนี่ยคุณใส่แบบพวกพริกไทยดำลงไปเล็กน้อยมันก็จะช่วยเสริมฤทธิ์กันแล้วก็ช่วยให้ดูดซึมได้ดีมากขึ้นนะฮะแล้วก็พวกขิงพวกสมุนไพรต่างๆนะคุณก็กินอะไรก็ได้อยากกินสมุนไพรอะไรก็ได้โรสแมรี่หรืออะไรก็ได้แล้วแต่คุณถนัดเป็นแบบสมุนไพรไทยกระชายขมิ้นชันนะเอ่อพริกไทยดำขิงหรือคุณคุณถนัดเป็นแบบว่าเอ่อฝรั่งนะออริกาโน นะพวกแบบโรสแมรี่พวกอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เลือกเอาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณกินวนให้ได้ตรงนี้นะคุณยังไงคุณก็ไม่มีทางขาดสารอาหารแล้วคุณหลีกเลี่ยงน้ำมันคุณหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์อยู่แล้วเพราะเป็นเทศกาลเจถูกไหมฮะนะคุณออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่ง นะคุณกินวิตามิน บี สิบสอง หรือคุณกินเทมเป้ก็ได้นะฮะเทมเป้ก็คือเป็นถั่วเหลืองที่มันหมักนะชื่อเทมเป้ทุกคนสามารถไป search ดูข้อมูลได้เลยนะ T E M P E H นะฮะ T E M P E H นะเทมเป้เทมเป้แล้วแต่ออกเสียงนะฮะก็คุณไป search ดูได้เลยนะฮะหรือว่าคุณอาจจะอยากกินแบบพวกเอ่ออะไรอ่ะนะของไทยๆของเราที่มีแบบพวกจุลินทรีย์ดีๆอย่างเช่นพวกข้าวหมากนะหรือของแบบเกาหลีก็กิมจินะนัตโตะถั่วเน่าอะไรก็ได้นะคุณอยากจะกินอะไรเสริมเข้าไปคุณกินให้มันหลากหลายเนาะแล้วมันก็จะเป็นอะไรที่สนุกนะอย่างเช่นบางคนบอกว่าครูไม่รู้จะกินอะไรเลยในอย่างวันนี้คุณอาจจะลุกขึ้นมาทำอะไรดีทำแบบผัดซีอิ๊วนะเห็นไหมคุณก็เอาแป้งมาใช่ไหมเส้นแป้งมาแล้วคุณก็บอกว่าเอออาจอาจจะแบบเป็นเส้นแป้งที่คุณอาจจะไม่ต้องขยำน้ำมันเยอะแยะมากมายแล้วเดี๋ยวคุณมาผัดเองเนาะแล้วคุณก็อาจจะใส่บรอกโคลีลงไปใส่กะหล่ำลงไปใส่แครอทลงไปนะใส่พวกเออเนื้อสัตว์เทียมลงไปก็ได้นะฮะเป็นโปรตีนเกษตรแบบนี้ก็ได้นะแล้วคุณก็ใส่ลงไปแล้วคุณก็ enjoy ในการกินเห็นไหมแล้วคุณก็อาจจะใส่แบบบางคนก็อาจจะใส่พริกไทยลงไปเห็นไหมคุณจะได้หลายอย่างมากเลยแล้วคุณก็ตบด้วยผลไม้อีกวันหนึ่งคุณอาจจะกินข้าวผัดก็ได้ซึ่งเป็นข้าวผัดที่คุณผัดเห็ดไงนะเห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้าทอดก็ได้แต่คุณเอาไปทอดอบลมร้อนมันจะได้เหมือนกับกินเนื้อสัตว์ เนาะคุณก็เอาเห็ดนางฟ้าเอาเห็ดต่างๆไปอบลมร้อนก่อนให้มันกรอบนะแล้วคุณก็ผัดข้าวเอามาผัดกับเห็ดกินอย่างเงี้ยก็ได้ถูกไหมฮะหรือว่าคุณอาจจะทำแบบมักกะโรนีนะที่แบบไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยทำสปาเกตตี้ที่ไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยอยากกินหมี่เหลืองก็เอาหมี่เหลืองมาผัดกินเองก็ได้นะฮะหรือต้องออกไปกินข้างนอกจริงๆก็บอกให้เขาใส่น้ำมันน้อยหน่อยก็ได้นะสลับสลับกันไปแบบนี้นะฮะแล้วคุณก็นะกินมันกินตอนเย็นๆคุณแบบรู้สึกว่าแบบโอ๊ยไม่อยากกินอะไรเยอะคุณก็กินฟักทองกินมันมันก็ไม่ได้ทำให้คุณอ้วนมากนะฮะพวกแป้งพวกนี้ไม่ได้ทำให้คุณอ้วนมากนะแต่สิ่งที่ทำให้คุณอ้วนคือน้ำตาลที่มาจากขนมนะอ๋ออีกอย่างหนึ่งถ้าคุณอยากผอมนะคุณต้องหลีกเลี่ยงน้ำตาลด้วยนะฮะสำคัญมากๆเลยนะแล้วเราถือโอกาสนี้เนี่ยนะหลีกเลี่ยงน้ำตาลหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์หลีกเลี่ยงไขมันยังไม่พอเนาะแล้วกินแบบสอง สอง สอง สามนะแบบที่ครูบอลบอกไปเนาะแล้วคุณก็ออกกำลังกายนะแค่นี้เองเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะมีสุขภาพดีแล้วสิบวันก็เป็น first started นะทำให้คุณรูปร่างดีคุณเชื่อครูสิว่าสิบวันนี้ถ้าคุณกินแบบนี้นะโอ้โหรูปร่างคุณจะแบบเป๊ะเลยอะแล้วรูปร่างคุณจะหุ่นดีมากๆแล้วก็แบบว่าคุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายที่มันแบบมหาศาลทวีคูณแล้วคุณจะรู้สึกดีกับร่างกายของตัวเองรู้สึกร่างกายมันดีรู้สึกร่างกายมันแข็งแรงแล้วถ้าคุณออกกำลังกายด้วยนะแล้วกินอาหารตามนี้ด้วยนะรับรองเลยว่าคุณทั้งผอมและทั้งหุ่นดี get in shape มากๆเลยอะนะเพียงแค่สิบวันที่คุณเริ่มแล้วคุณจะติดใจแล้วคุณจะทำต่อแล้วสุขภาพโดยรวมคุณจะดี และนี่คือวิธีการกินที่ทำให้คุณนะสามารถกินไปได้เรื่อยๆด้วยนะครูจะบอกให้นะอย่างบางคนเนี่ยกินวิธีนี้แล้วกินไปได้เรื่อยๆเลยถึงแม้ในอนาคตมันจะมีเนื้อสัตว์เข้ามาปนเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรนะออกเจแล้วมีเนื้อสัตว์เล็กๆน้อยๆมาปนไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรเลยแต่คุณขอแค่ว่านะคุณกินเป็น plant based food แบบเป็นอาหารที่เป็นพืชเป็นส่วนใหญ่เนื้อสัตว์อาจจะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนก็ได้แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆถอยไปเรื่อยๆแล้วคุณก็อาจจะแบบถ้าไม่ไหวจริงๆคุณก็คงไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยนะกินโปรตีนเสริมด้วยอย่าลืมนะฮะแล้วก็ในบางครั้งคุณก็อาจจะต้องกินวิตามิน บี สิบสอง นะฮะที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะฮะอาจจะเป็นอะไรที่เป็นวิตามินที่ถ้าเกิดสมมติคุณกินผักไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นวิตามินที่คุณจะขาดนะฮะซึ่งตัวนี้คุณสามารถกินซื้อจากร้านขายยามาเสริมได้เลยวิตามิน บี สิบสอง นะฮะก็ทำให้คุณเนี่ย สุขภาพดีแข็งแรงนะออกกำลังกายด้วยนะแล้วคุณจะหลงรักร่างกายของคุณเองนะฮะครูบอลก็มาให้เทคนิคเนาะว่ากินเจอย่างไรให้ร่างกายไม่พังหุ่นดีด้วยนะครับลองไปทำกันดูนะฮะแล้วได้ผลอย่างไรก็อย่าลืมมาแชร์กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะฮะขอให้ทุกคน enjoy กับ Vegan Festival หรือเทศกาลกินเจที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับ